สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ผมจะมาทำ Avocado Salad นะครับหน้าตามันก็จะคล้ายๆกับคล้ายๆซาลซ่าบวกกับโกคาโมเล่เล็กๆแต่ว่า อันนี้จะเป็นหนึ่งใน side dish ที่คุณผู้ชมน่าจะชอบนะครับแต่อันนี้ผมจะเสิร์ฟมันเปล่าๆต่างหากแต่งให้สวยงามส่วนผสมมีอะไรบ้างมาดูกันเลยครับผมอย่างแรกนะครับ Avocado Salad ก็ต้องมี Avocado นะครับหลังจากนั้นผมก็จะมีมะเขือเทศหั่นเต๋าเล็กนะครับ หอมแดง ผักชี สับนะครับน้ำมะนาวเกลือและตัวนี้ทาบาสโกนะครับให้กลิ่นมันออกเป็นอเมริกาใต้นิดๆนะครับผมวิธีทำมาดูกันเลยครับ โอเคครับคุณผู้ชมในความที่มันง่ายมากผมเตรียมจานรอไว้แล้วเรียบร้อยโอเคอย่างแรก ผมจะทำซาลซ่าเตรียมไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะมาโชว์วิธีการจัดการกับเจ้า Avocado เพราะว่ามันก็ต้องมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะมันค่อนข้าง sensitive เรามาทำซาลซ่าก่อนเลยครับ หมดเลย ลงไปครับ โอเคมีผักชี ลงไปเล็กน้อยก่อนเดี๋ยวค่อยลงต่ออีกทีนะครับ น้ำมะนาว เกลือครับ แล้วก็ทาบาสโกเล็กน้อยทาบาสโกระวังนะฮะถ้าเยอะไปนี่มันขึ้นจมูกเลยคุณผู้ชม ผมใช้ประมาณ ประมาณนี้ครับครึ่งช้อนโต๊ะ คลุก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 ไปเลยครับ ให้มัน ได้สีได้กลิ่น ซาลซ่ามันก็คือพวกผัก หั่นเป็นชิ้นๆมา mix กันเป็นคล้ายๆ Salad นะคุณผู้ชมแต่ว่ามันจะดูดีมีราคาแล้วก็ อร่อยตาอร่อยลิ้นขึ้นเยอะเลยถ้าคุณผู้ชมพยายามหั่นให้มันเป็นชิ้นเต๋าเล็กๆเท่าๆกันอย่างที่ผมเคยโชว์ให้ดูในหลายๆเทปที่ผ่านมานะครับอันนี้ผมผมก็แนะนำนะครับมันเป็นทิปที่จะทำให้รู้สึกว่า อาหาร นอกจากอร่อยลิ้นแล้วมันต้องอร่อยตาด้วย ผมชอบพริกไทยผมจะใส่พริกไทยดำลงไปหน่อยนึง ให้มันได้กลิ่น นะครับ ทีนี้ มันมีความเปรี้ยวนำนะครับมีทั้ง น้ำมะนาวมีทั้งทาบาสโกถ้าคุณผู้ชมรู้สึกว่าเฮ้ยมันเปรี้ยวไปผู้ชมใช้น้ำตาลตัดได้นิดหน่อย นะครับ แต่ตัวมะเขือเทศเนี่ยมันค่อนข้างจะเปรี้ยวอมหวานอยู่แล้วโอเคตอนนี้ผม finish ลง ผักชีหมดเลย ผมได้ซาลซ่าแล้วเดี๋ยวผม ชิมก่อนอร่อยป่ะ โอเคครับไปวัดไปวาได้ Avocado ที่ผมใช้เป็น Avocado นอกนะครับแล้วก็ เวลาเลือกซื้อ Avocado ที่ที่สำคัญเนี่ยให้ดูที่สี นะครับสีมันจะเป็นเขียว เขียวเข้ม ดูแบบ คล้ายๆว่ามันจะช้ำแต่มันไม่ช้ำวิธีเช็คง่ายๆก็คือหยิบมาดู พยายามจับดูเนื้อให้มันแบบ ให้มัน firm คือหยุ่นนิดๆนะครับมีความรู้สึกว่านิ่มแต่ว่าไม่ไม่ไม่เละไม่แหยะถ้าเละคุณผู้ชมจะรู้สึกได้มันจะเป็นแบบคล้ายๆนึกนึกถึงมะม่วงเวลาช้ำไหมมะม่วงช้ำๆมันจะเป็นคล้ายๆตาซึ่งจริงๆอะสีมันเข้มอยู่แล้วเราก็ต้องหยิบมาดูว่ามันเออโอเคหรือเปล่า แล้วก็ดูจากกลิ่น ถ้ากลิ่นมันเริ่มออกนั่นหมายความว่ามันมันสุกมากถึงอาจจะช้ำก็ได้อันนี้คือเรา ให้มันแบบ อ่อนๆหรือว่าอาจจะไม่มีกลิ่นแต่ว่านิ่มๆนะครับนี่คือ Avocado ที่พร้อมใช้เลยคือบางคนเวลาเขาซื้อ Avocado เนี่ยเป็น Avocado ที่ อย่างที่มันค่อนข้างห่ามอะซื้อมาดิบๆเขาต้องเก็บเอาไว้ก่อนเอามาบ่มห่อหนังสือพิมพ์อะไรก็ว่ากันไปแต่ว่าอันนี้เราจะใช้เลยนะครับผมซื้อมา แล้วก็ จะใช้เลยดังนั้นเราต้อง เช็คดีๆทีนี้วิธีจัดการปอกมันนะครับคุณผู้ชมใช้มีดคมๆสักเล่มหนึ่งระวังมือด้วยนะครับ กดลงไปตรงกลาง กดลงไปเลยมันจะไปโดนเม็ดที่อยู่ข้างใน Avocado นะครับ เราค่อยๆอย่ากดแรงนะครับบังเอิญถ้าคุณผู้ชมไปเจอมีดคมเดี๋ยวจะเลือดได้นะครับนี่ครับเราก็บิดไป บิดไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับ จนมันมาครบด้านของมันเองอ่าพอมันครบด้านปุ๊บ เราจะทำคล้ายๆไขกุญแจครับบิด คลิก อ่ะออกแล้วคุณผู้ชมทีนี้เนี่ย Avocado อ่ะมัน sensitive มากนะครับ เวลามีพวก Avocado หรือว่าพวกแอปเปิลอะไรพวกนี้นะที่ที่มันค่อนข้างจะดำง่ายเตรียมน้ำมะนาวไว้เสมอคุณผู้ชมเผื่อไว้นะครับ ผมจะแกะ Avocado แล้วทีนี้เนี่ย Avocado ของผมมันค่อนข้างสุกละใช้ได้เลย ก็ง่ายๆผมก็แกะมันดื้อๆเลยนะครับ นี่เห็นไหมคุณผู้ชม ถ้าเกิดว่ามันไม่สุกอย่างที่ผมบอกตามวิธีเลือกเนี่ยนะครับ เปลือกมันจะไม่ร่อนอย่างเงี้ยคุณจะเสีย Avocado ไปเลยมันจะแบบเขียวแข็งติดแกะมาก็เละหักหมดนะครับนี่คือ Avocado ที่โอ้ที่เยี่ยมมากเลยคุณผู้ชมมัน คือผมก็ค่อนข้างเข้าใจว่ามันจะต้องได้อย่างที่ผมต้องการนะแต่ไม่คิดว่ามันจะ ดีขนาดนี้เนี่ย คือไม่นิ่มไม่แข็งจนเกินไป ผมจะหั่นเต๋ามันเลย ทีละทีละซีกไปเลยครับเพราะว่า ผมกลัวว่ามันจะดำอีกด้านหนึ่งผมแนะนำอย่าเพิ่งเอาเม็ดออกให้คาไว้มันมีความเชื่ออยู่อย่างหนึ่งคุณผู้ชมว่าเม็ด Avocado เวลาอยู่ในลูกเนี่ย มันจะไม่ดำแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะผมยังไม่ได้ไปค้นคว้าเพิ่มผมจะหั่น Avocado เต๋านะครับอันนี้คือเราออกมาครึ่งหนึ่งปุ๊บแล้วเราทำอย่างนี้ ฟึบ น้ำหนักมือต้องระวังมากเพราะว่า Avocado มันมันฟืดเดียวมันก็มันก็เข้าแล้วอะเดี๋ยวมันจะโดนนิ้วนะครับ จิกไว้ข้างบนเบาๆแตะไว้ครับอย่าเรียกว่าจิกเลยแตะไว้เฉยๆค่อยๆเลื่อนมานะครับระวังนิ้วนิดนึง อย่างนี้คุณผู้ชม ช้าๆนะครับ เพราะถ้าเร็วมากเนี่ยเราไม่รู้ว่า มีดเราคมแค่ไหน Avocado มันนิ่มขนาดไหน มันก็จะ ได้เลือดได้ โอเค ผมฝานด้านนี้แล้ว ผมด้านบน ต่อ เอ่อความยากของการหั่น Avocado คือน้ำหนักมือต้องเบา แต่ก็ต้องต้องเบาแบบ พอประมาณนะครับ ถ้ามันเบาเกินไปมันก็จะไม่เข้า แต่ว่า ถ้าหนักเละ เนี่ยเราก็จะได้ชิ้น Avocado ที่ เป็น เป็นเต๋าสวยงามอย่างนี้นะครับ ต้องระวังมือนิดนึงด้วย อันนี้เนี่ย ก็ยังดีอยู่ แต่ว่าถ้าหนักมือกว่านี้นิดนึงช้ำเละแน่นอน อันนี้เราใช้เลย เราไม่ต้องแคร์อะไรมากมายคุณผู้ชม แต่ว่าถ้าเกิดว่า เราต้องเก็บ Avocado อย่าให้มันโดนแสง อย่าให้มันโดนอากาศเป็นดีที่สุด นั่นหมายความว่าคุณผู้ชมต้องห่อฟิล์มพลาสติก แล้วก็ wrap foil ห่อไว้อีกทีหนึ่ง แล้วก็โยนเข้าตู้เย็นได้ จะยืดอายุ Avocado ที่ที่แกะแล้วนะครับ เพราะถ้ามันอยู่ในเปลือกในลูกมันไม่เป็นไร ไม่ต้องซีเรียส โอเค ตอนนี้ผมจะลงน้ำมะนาวนิดนึงนะครับ ไม่ใช่แค่ให้มันไม่ดำเท่านั้น แต่ว่าน้ำมะนาวอันนี้ผมเจตนาให้ มันมีกลิ่นของมะนาวนิดหน่อย ผมบีบน้ำมะนาวลงไปแล้วนะครับ ตอนนี้ น้ำมะนาวมันก็จะเคลือบ Avocado ผิวมันก็ จะซึมเอารสชาติแล้วก็ทำให้มันไม่ดำนะครับ ทีนี้ อย่างที่ผมบอกมันเป็น side dish ที่ง่ายมาก ผมจะไล่จานเลย ความสนุกของการทำอาหารแนวนี้ครับ จานแบบ พวกสลัดพวกการลายจานแบบตะวันตกก็คือ การแต่งยังไงให้มันสวยนะครับ ผมจะเริ่มเลย ผมใช้ช้อนเดียวกันเนี่ยแหละ ยังไงมันเสิร์ฟด้วยกันอยู่แล้วคุณผู้ชม ซาลซ่าของเรา เตรียมมาไว้แล้ว นะครับ ดังนั้น ผมก็จะเอาเฉพาะเนื้อเห็นไหมคุณผู้ชมพอเราหั่นเป็นชิ้นเต๋าเล็กๆแล้วมันสวยเนี่ย นะครับ มันก็ ดูดีมาก เวลาเราจะเอามาเสิร์ฟจะแต่งให้สวยมันก็ง่ายนะครับคุณผู้ชม โอเค ผม ผมมีเออผมลืมบอกไปผมมีโมจริงๆมันเป็นคล้ายๆที่ตัดเค้กเล็กๆที่ตัดคุกกี้นะฮะ เป็นประโยชน์มากครับถ้ามีในครัวใช้เอาไว้มันก็ดีเนี่ยเวลาเราเอามาแต่งเนี่ยเราจะทำให้มันเป็นชั้นๆเป็นคล้ายๆพาเฟ่มันก็มันก็จะง่ายคุณผู้ชม ลง ผมกดลงไปก็จริงนะครับแต่ผมไม่ได้ออกแรงที่น้ำหนักมือเยอะเลยดังนั้นมะเขือเทศของผมจะยังคงสวยอยู่ไม่ไม่ช้ำเพราะถ้ากดลงไปแน่นอนคุณผู้ชม มะเขือเทศยังไงก็ต้องช้ำเละแน่ๆผมอยากให้มันดูเป็น คอนโดมิเนียมนิดนึงผมก็ต้องให้มันเยอะๆหน่อย ผมจะแอบโรยปาปริก้านิดนึงอันนี้ไม่อยู่ในสูตรนะฮะอันนี้ผมทำเพิ่มให้มัน ได้รสชาติในระหว่างชั้นของมัน นิดหนึ่ง ให้ระหว่างตัวซาซ่ากับ Avocado มันมี คล้ายๆรสชาติสัมผัสที่ที่ต่างกันออกไปทีนี้ผมลงเจ้า Avocado ข้างบนละ ในความที่มัน sensitive ครับมันติดกันอยากให้มันคลายยังไงก็ต้องเบามือนิดนึงฮะ กดมากไปยังไงมันก็เละครับ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเรามาแต่งเพิ่มกันอ่ะมาดูกันว่าคอนโดของเราเป็นไงบ้าง โอเค เป็นชั้นสวยงาม ทีนี้ผม จะแต่งให้มันมีสีสันดูมี volume มีอะไรนิดนึงคือจริงๆตัวมันเองเนี่ยมันเป็น side dish กินคู่กับจะเยี่ยมมากถ้ากินกับพวกบาร์บีคิวนะกุ้งย่าง หมูย่างเนื้อย่างอะไรก็แล้วแต่แล้วก็มีเจ้าตัวนี้เสิร์ฟคู่ไปด้วยกันแต่ว่า วันนี้เรา present มันเดี่ยวๆมันจะต้องเป็นพระเอก ผมแอบมี มะกอกดำ นิดหน่อยอันนี้ไม่อยู่ในสูตรนะครับ ไม่ใส่ก็ได้ผมจะ แต่ผมจะใส่เพราะว่าผมต้องการสีมัน นะครับ เพิ่มเข้าไป มะกอกเขียวกับมะกอกดำอะครับคุณผู้ชมรสชาติมันค่อนข้างจะห่างกันพอสมควรนะฮะส่วนตัวผมชอบมะกอกดำมากรสชาติมันจะแบบ กลมกล่อมปลาแรมปลาแรมกำลังดี เขียวมันจะเปรี้ยวกว่าแล้วก็จะออกฝาดเล็กๆนี่ผมโรยมะกอกดำรอบๆ เราจะโรยปาปริก้าเพิ่มเติม รอบๆ เช่นเดิมครับคุณผู้ชมพอจะจับมุกผมได้บ้างแล้ว ผมเป็นคนบ้าสเปรามากเลยว่าอัลฟาฟา อัลฟาฟาหน้าตาเหมือนกันก็จริงนะครับแต่ว่ามันก็มีหลายประเภทนะอันที่ผมใช้เนี่ยรู้สึกว่ามันจะเป็น รู้สึกจะเป็น garlic นะมันจะมีบางอันมาจากกระเทียมก็มีมาจาก onion ก็มีหรือว่าถ้าอีกแบบหนึ่งอันนั้นหน้าตามันจะเพี้ยนออกไปแล้วคือมาจาก rocket มันจะเป็นแบบอันเล็กๆนะฮะ ก็เอาไว้แต่งก็สวยเอาไว้กินก็อร่อยเพราะว่าหลักๆอัลฟาฟามันเอาไว้ใส่แซนด์วิชอร่อยมาก โอเคครับคุณผู้ชม เสร็จแล้ว Avocado Salad ของผม โอเคครับ พร้อมรับประทาน